อันนี้จะเป็น ที่เจาะ กระเพาะวัวนะครับ นี่ นะก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีสองอัน อันนี้จะเป็นที่กัน นี่นะครับ ก็จะมีรู นี่เป็นหัว เข็ม อันนี้ขนาดจะ ยาวตลอด สิบแปดเซนนะครับ นี่ตัวรูก็จะกว้างประมาณ ห้า ห้ามิลนะครับ ก็คือวิธีการใช้ก็คือเจาะไปที่กระเพาะวัวลักษณะนี้นะครับ เจาะลงไปทั้งอันเลยแล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบายลมออก เนี่ยครับ อันนี้เหมาะสำหรับวัว แพะก็ได้ครับ แต่มันจะใหญ่หน่อยตัวนี้ อันนี้สินค้าจริงก็จะได้แบบนี้เลยด้ามจะเป็น พลาสติกนะครับ